คุณเชื่อหรือไม่ ณ ที่แห่งหนึ่งในประเทศกัมพูชา มีสถาปัตยกรรมโบราณอันยิ่งใหญ่ แอบซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางป่าลึกลับมานานนับพันปี สถานที่แห่งนี้คือ เกาะแกร์ พีระมิดของโบราณปริศนาที่เพิ่งถูกค้นพบ เกาะแกตั้งอยู่ท่ามกลางป่าอันเขียวขจีระหว่างเทือกเขาพนมดงเร็กและเทือกเขากุเลย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติพนมกุเลน และมีการสันนิษฐานกันว่าอาจจะถูกสร้างขึ้นในช่วงสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ สี่ โดยมีสถานะเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรขอมในช่วงปีคริสต์ศักราช เก้าร้อยยี่สิบแปด ถึง เก้าร้อยสี่สิบสี่ ที่นี่เคยเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรขอมอันยิ่งใหญ่ แต่แล้วก็หายสาบสูญไปพร้อมกับความลับมากมาย ความโดดเด่นที่เป็นหัวใจสำคัญของที่นี่คือ ปราสาทที่มีสถาปัตยกรรมอันโดดเด่น มีลักษณะเป็นรูปแบบพีระมิดขั้นบันไดที่สูงกว่า สามสิบห้า เมตร เหนือภูมิทัศน์โดยรอบ และที่น่าตื่นเต้นคือเกาะแกยังมีโบราณสถานอื่นๆ อีกกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ แห่งที่ซ่อนตัวอยู่ในป่า แต่เราเข้าถึงได้เพียง ยี่สิบสี่ แห่งเท่านั้น สะท้อนให้เห็นถึงอิทธิพลและความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรขอมในอดีตเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อน และยิ่งไปกว่านั้นเกาะแกเพิ่งได้รับการประกาศเป็นมรดกโลกสดๆร้อนๆ เมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานี่เอง